โอ้โหฮะดูเดฟสวยๆวันนี้เป็นเดฟกระเป๋าฮะ เดฟกระเป๋าเศรษฐีที่ร้านคุณกิ๊กฮะวันนี้นะ มากระถางเดียวกระถางใหญ่เลยฮะนะใครสนใจก็ลองแวะมาดูนะ เนี่ยกระถางค่อนข้างใหญ่นะสวย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้มาที่ร้านคุณกิ๊กฮะตลาดนัดวันอังคารฮะก็เป็นวันหยุดฮะ นะ วันนี้ เจอไม้สวยๆเด็ดๆนะที่ชื่อว่า กระเป๋าเศรษฐีนะเดฟกระเป๋าเศรษฐีโอ้โหสวยงามฮะสวยงาม อันนี้อยู่ที่กระถางละ250ถือว่าน่าสนใจฮะเนี่ยกระถางใหญ่ด้วยนะ มีกระเป๋าเพียบเลย เนี่ยฮะเนี่ยกระเป๋า สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย กำลังจะเป็นกระเป๋าก็มีนะ นี่ กระเป๋าเศรษฐีนะสวยๆนะใครสนใจก็ แวะมาดูกันฮะนะที่ตลาดนัดนะ ก็มีทุกวันอังคารนะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันหยุดนะคนเยอะด้วยฮะนะ หลายๆคนหยุดงานก็แวะมาเดินตลาดนัดกันวันนี้คึกคักมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ไม้สวยๆงามๆที่ชื่อว่า เดฟนะ กระเป๋าเศรษฐีที่ร้านคุณกิ๊กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ